สมฉายานักตบสาวขวัญใจมหาชน ซูเปอร์โพลชี้วอลเลย์บอลหญิงคือสุขสุดของคนไทย เมื่อวันที่ 3 มกราคม 2566 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.นพดล กรรณิกา ผู้อำนวยการสำนักงานวิจัยซูเปอร์โพลเสนอผลสำรวจเรื่องสุขสุด ท้อแท้สุด กรณีศึกษาประชาชนทุกสาขาอาชีพทั่วประเทศ ดำเนินโครงการทั้งการวิจัยเชิงปริมาณ และการวิจัยเชิงคุณภาพ ผ่านกระบวนการวิจัยเชิงทดลอง เพื่อลดความคลาดเคลื่อนแก้ปัญหาแหล่งความคลาดเคลื่อนจากผู้ถาม ผู้ตอบ และเครื่องมือวัดจำนวน 1,132 ตัวอย่าง ระหว่างวันที่ 25-31 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ที่ผ่านมา โดยมีค่าความคลาดเคลื่อนจากการกำหนดขนาดตัวอย่างบวกลบร้อยละ 5 ในช่วงความเชื่อมั่นร้อยละ 95 ที่น่าสนใจคือเมื่อถามถึงช่วงปีที่ผ่านมาถึงความสุขของคนไทยพบว่าตัวเลขสูงสุดอยู่ที่ร้อยละ 59.1 ระบุได้ดูสดวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยร้อยละ 57.6 ได้ดูสดบอลโลกร้อยละ 48.8 ผ่านวิกฤตโควิดมาได้ร้อยละ 47.4 เปิดประเทศฟื้นเศรษฐกิจท่องเที่ยวและร้อยละ 46.5 ประกันรายได้เกษตรกรค้าขายต่างชาติได้เดินต่อ ที่น่าเป็นห่วงคือเมื่อถามถึงความท้อแท้ของคนไทยพบว่าตัวเลขความท้อแท้สูงสุดของคนไทยอยู่ที่ร้อยละ 65.0 ระบุนักการเมืองข้าราชการระดับสูงหนุนหลังกลุ่มทุนจีนสีเทาร้อยละ 64.9 ระบุการคุกคามอันตรายในโลกโซเชียลและคอลเซ็นเตอร์ และร้อยละ 63.1 ระบุนักการเมืองข้าราชการเจ้าหน้าที่รัฐรีดไถเรียกรับผลประโยชน์ ผู้อำนวยการซูเปอร์โพลกล่าวว่าโพลสุขสุดท้อแท้สุดของคนไทยครั้งนี้ชี้ให้เห็นว่าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยทำให้คนไทยมีความสุขมากที่สุดในขณะที่การได้ดูบอลโลกเป็นอีกปัจจัยที่ทำให้คนไทยมีความสุขและการที่คนไทยส่วนใหญ่ของประเทศ ผ่านพ้นวิกฤตโควิดมาได้ในช่วงปีที่ผ่านมาสู่การเปิดประเทศฟื้นฟูเศรษฐกิจท่องเที่ยวและการมีหลักประกันรายได้ของเกษตรกรกับการค้าขายต่างชาติมีผลทำให้คนไทยมีความสุขอย่างไรก็ตามนักการเมืองและข้าราชการระดับสูงที่หนุนหลังกลุ่มทุนจีนสีเทานอกจากนี้ภัยคุกคามทำให้เกิดอันตรายของโลกโซเชียลและคอลเซ็นเตอร์ต่อประชาชนและนักการเมืองกับข้าราชการเจ้าหน้าที่รัฐรีดไถเรียกรับผลประโยชน์ทำให้คนไทยท้อแท้ตลอดปีที่ผ่านมาแต่คนไทยส่วนใหญ่จะมีความหวังจะก้าวต่อไปในปีกระต่าย 2566 นี้